อันนี้ลูกค้ายืนกินข้าเคียงเลยครับ <laughs>
ไปให้ยาย
โอ้ยเหมือนดึงไปเลยอ่ะ
รสชาติเป็นจั่งใดแม่
หวาน
หวานหอม
อร่อยมากเนี่ยแหละตั้มนี่แหละ แม่มากแบบนี้ไหมนี่นะ
เอา
<laughs> กินเป็นตาแซ่บเนาะ
บอกทุเรียนลูกเป็นสีเหลืองมันคือออกสีแดงอยู่เปียก
<laughs> แม่ต้องไปรีวิวกินเด้อเฮ็ดเพจคืออยู่ <laughs> แม่เฮ็ดเพจเด้อรีวิวกินเด้อซื้อมากินรีวิวนี่ครับ ดังเลย ได้อยู่
บ่ถือ บ่ถือน้อยก็ถือชมล่ะ
เอาก็มีหมดแล้วเนาะ
หน่วยหนึ่งเบิดค่าเสียงเลย หืม